มาเรื่องแล้วครับคำว่า Ethereum Killer ที่กลายเป็นอาถรรพ์อาจมี chain ที่กำลังจะทำสำเร็จ หลังล่าสุดหลายสถิติสำคัญของ Solana ได้แซง Ethereum ไปแล้ว จะเป็นของจริงหรือเป็นแค่กระแสชั่วคราวจากเหรียญมีม แบบที่เขากล่าวหากัน เป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับผมปงนะครับ เด็กเตรียมอุดมเกียรตินิยมวิศวะจุฬาสู่ไอซ่าด้านการเงินการลงทุน คุณอยู่กับช่อง Digital Asset Live นะครับที่จะมาพูดถึงการเงินในโลกอนาคตกันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงทิศทางของ chain หนึ่งที่เรียกว่ามาแรงมากๆตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานั้นก็ไม่ได้แคร์เรื่องของ bear market อะไรแต่อย่างใดมีกิจกรรมมากขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างตัวของ Solana นะครับที่ถึงแม้ว่าจะมีคำดูถูกคำครหามากมายมาโดยตลอดว่าเฮ้ยมันก็ไม่ใช่ chain ที่เจ๋งอะไรขนาดนั้นหรอกทั้งเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่นอกคอกนะครับ คนอื่นเขาใช้ proof of work proof of stake กัน Solana ใช้ proof of history มันคืออีหยังวะหรือจะเป็นเรื่องราวการหยุดทำงานอยู่บ่อยๆนะครับ ที่อันนี้ก็โดนแซวโดนถากถางอย่างหนักเลยว่าโอ้ยโชคดีนะ Solana เนี่ยไม่ได้decentralized ขนาดนั้นก็เลยแก้ปัญหาอะไรเหล่านี้ได้หรือจะเป็นเรื่องราวของ use case ที่เกิดขึ้นของเหรียญมีมนะครับที่ถึงแม้จะมีผู้คนเข้ามามีส่วนร่วมมาร่วมสนุกมากมาย แต่ทางกลุ่มนักลงทุนโดยเฉพาะกลุ่มของสถาบันนั้นก็ไม่ค่อยให้ค่าอะไร แต่อีกนัยหนึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยข้อครหาเหล่านี้มันก็แสดงถึงความ unique แล้วก็ความอยู่นานอยู่ทนของ Solana นะครับที่มันได้เปิดมุมมองใหม่ๆให้กับแวดวงของคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะการที่มันรอดมาได้จากวิกฤตการล่มสลายของ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับที่อันนี้เนี่ยเรียกว่าเกินคาดมากๆ เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยผู้คนก็แห่หนีตายออกจาก chain Solana กันจำนวนมาก แต่อย่างที่บอกเลยนะครับว่าจู่ๆนั้นทำไปทำมามันกลายเป็น chain ที่มีการก่อตัวขึ้นของทั้งโปรเจกต์ เอ็น เอฟ ที โปรเจกต์เล็กๆ โปรเจกต์ของเหรียญมีมนะครับทำให้เกิด traffic ของผู้คนขึ้นมาอีกครั้ง ถึงแม้ตลอดทางเนี่ยมันก็ยังคงโดนเหยียดจาก chain อื่นนะครับคือถ้าจะใช้คำพูดแบบชวนดราม่าหน่อยก็คือคนคริปโตที่อยู่นอก Solana เนี่ยพวกเขาจะมองว่า Solana นั้นเหมือนเป็นพื้นที่ของตลาดล่างนะครับแต่ว่าการที่ผมใช้คำแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีการเรียกทัวร์หรือว่าให้มาทะเลาะกันแต่อย่างใด แต่ว่าจะชวนคิดว่าไอ้คำว่าที่ของตลาดล่างเนี่ยมันคุ้นๆไหมครับมันเหมือนกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับ TikTok เพราะถ้าย้อนไปสักประมาณ ห้า ปีที่แล้วเนี่ย จริงๆ TikTok มาแล้วนะครับ แต่ว่ามันถูกมองว่าเหมือนเป็นแพลตฟอร์มจีนแดงที่เออดูไม่ได้มีสาระอะไรมากมาย กลุ่มคนที่เล่นเนี่ยก็ไม่ได้มีมูลค่าทางเศรษฐกิจอะไรแบบนี้ แต่ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ย TikTok กลายเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กผู้นำนะครับที่แพลตฟอร์มอื่นๆเน็ตเวิร์กอื่นๆ นั้นต้องวิ่งมาตามเทรนด์ของวิดีโอสั้น ซึ่งไอ้เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันเริ่มมีกลิ่นแล้วนะครับว่าไอ้ Solana นั้นอาจจะมีอะไรที่เหมือนกับการมาของ TikTok ก็ได้นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ย Market Cap ของ Solana จะยังตาม Ethereum อยู่ประมาณเกือบ ห้า ช่วงตัวด้วยกันนะครับ แต่ว่า ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยมีหลาย ๆ สถิติสำคัญที่แซงไปแล้วมาดูกันทีละข้อกันดีกว่านะครับ อย่างแรกเนี่ยมาเริ่มกันที่น้ำจิ้มก่อนก็คือเรื่องของปริมาณการซื้อขายใน chain Solana นะครับที่ใกล้จะครบหนึ่ง trillion ดอลลาร์ไปแล้ว ซึ่งแพลตฟอร์มที่มีการซื้อขายมากที่สุดนะครับก็แน่นอนว่าเป็นตัวของ Raydium ในตอนนี้ที่เป็นพื้นที่ของการซื้อขายเหรียญมีมนะครับและหนึ่งสถิติมหาโหดที่ Raydium เพิ่งทำในเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมาที่มันบ้ามากๆ ก็คือการที่volume ของ Raydium นั้นขึ้นมาแซง Uniswap แล้วนะครับ อันนี้อย่างที่บอกเลยครับว่ามันบ้ามากๆ เพราะว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องราวของ DEX ก็คือ Decentralized Exchange เนี่ยพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนเหรียญหรือว่าสินทรัพย์ต่างๆ ที่อยู่บน On Chain นั้นเนี่ยไม่มีใครเคยขึ้นมาหายใจรดต้นคอ Uniswap ได้ด้วยซ้ำนะครับ ต่อให้จะมีแพลตฟอร์มใหม่ๆ ขึ้นมาแรงแค่ไหน แต่ว่าถ้าดูจากสถิติเรื่องของ volume การซื้อขายนั้นเนี่ย Uniswap ก็ยังคงเป็นตัวเลือกหลักอยู่ดีที่จะทิ้งห่างแพลตฟอร์มอื่นๆ ไปหลายช่วงตัว แต่นั่นแหละครับล่าสุดมาแพ้แพลตฟอร์มที่ใช้ในการเทรดมีมไร้สาระจาก chain ที่ถูกมองว่าเป็นตลาดล่างอีกด้วยนะครับ อืม มันเกิดขึ้นแล้วนะอ่ะแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องของปริมาณการซื้อขายเนี่ยมันเป็นเรื่อง dynamic นะครับ แต่ละเดือนนั้นมันก็ขึ้นขึ้นลงลงผันผวนกันแบบนี้แหละ พอจะโต้แย้งได้เหมือนกันว่าเออช่วงนี้กระแสมีมมาแรง มันก็ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นแหละ แต่ว่ายังไงเนี่ย Uniswap ก็ยังยืนหนึ่งอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกว่าข้อแรกเนี่ยแค่น้ำจิ้มนะครับ ฉะนั้นมาดูstat ต่อมากันดีกว่า นั่นก็คือปริมาณการ launch เหรียญที่อยู่ในกลุ่มของ เอ ไอ Token นะครับ ที่ใน Solana นั้นมีมากกว่า Ethereum นะครับ โดย launch ไปทั้งหมด สองร้อยหก เหรียญด้วยกัน แล้วก็มูลค่ารวมทั้งหมดก็อยู่ที่ราวๆห้า billion ดอลลาร์นะครับ ก็เรียกว่าจริงๆ แล้วเนี่ยตลาดของ เอ ไอ ในโลกบล็อกเชนนั้นยังไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเทรนด์นี้เนี่ยก็ยังดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ว่าจะมาในรูปแบบไหน แต่ว่าอย่างที่หลายคนทราบนะครับว่ายังไงซะเนี่ย เอ ไอ ก็เป็นเทรนด์ของโลกอยู่แล้ว นัยยะของข่าวนี้เนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าเอ้ยมีกลิ่นตุๆเหมือนกันว่าทำไมสิ่งใหม่ๆ การพัฒนาใหม่ๆ นั้นเนี่ยถ้าต้องเลือกระหว่าง Ethereum กับ Solana นั้น Solana ดูจะเป็นทางเลือกที่ผู้คนนั้นเลี้ยวมามากกว่านะครับ จนกระทั่งมาดูสถิติที่ สาม นั้นอันนี้ชัดเจนที่สุดเลยครับ ก็คือมีรายงานออกมาว่าตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานั้น Solana ได้ดึงดูดเม็ดเงินลงทุนแล้วก็ Developer หน้าใหม่ขึ้นมาแซง Ethereum แล้ว ซึ่งอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะว่าสถิตินี้เนี่ย Ethereum ครองอันดับหนึ่งมาอย่างยาวนานถึง แปด ปีไม่ได้จะมี chain ไหนมาแซงง่ายๆนะ เพราะว่าถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะมี chain layer หนึ่งมากมาย จะมีคำว่า Ethereum Killer เข้ามานั้น แต่ว่าถ้าพูดถึง Network หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ การพัฒนาอย่างต่อเนื่องนั้น ก็ต้องยอมรับว่า Ethereum นั้นเป็นพื้นที่ที่น่าดึงดูดอย่างชัดเจนมากกว่า chain อื่นจริงๆ แต่ว่าทำไปทำมาเนี่ยความคึกคักของ Solana นอกจากจะดึงดูดผู้คนเข้ามาใช้งาน ผู้คนเข้ามาร่วมสนุกกับเหรียญมีมด้วยเนี่ย คนที่เป็นกลุ่มของนักลงทุนแล้วก็ Developer ที่มองระยะยาวเป็นหลักนั้น เขาก็เลือก Solana เหมือนกันนะครับ ย้ำว่าอันนี้ซีเรียสนะ เพราะว่าผู้คนสองกลุ่มนี้เขามาเพื่อลงหลักปักฐาน ไม่ได้มาแป๊บๆมาเล่นๆเข้าแล้วก็ออกอะไรแบบนี้ เอาล่ะสิครับ เรื่องนี้เนี่ยมันก็น่าตั้งคำถามเหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องความน่าสนใจของ Solana ที่เขาทำได้ดีด้วยตัวเอง หรือว่าเป็นที่ตัวของ Ethereum เองที่เลี้ยวผิดทางหรือเปล่านะครับ การปรับเปลี่ยนเส้นทางไป Proof of Stake การเลือกจะใช้ Scaling Solution ที่ทำ Layer สอง แล้วก็จะขยายไปยัง Layer สาม ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่ากลุ่มของนักพัฒนาแล้วก็นักธุรกิจนั้นเขากลับมองว่าตอนนี้ในพื้นที่ของ Solana นั้น น่าจะทำให้พวกเขานั้นทำเงินแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่า Ethereum ซะแล้ว ซึ่งเรื่องนี้เขาก็มีการวิเคราะห์นะครับว่าทิศทางการ scaling ของ Solana นั้นเนี่ยมีผลต่อการเลือกมากๆนะครับ เพราะว่าที่นี่นั้นเนี่ยแค่ในส่วนของ Layer หนึ่งนั้นค่า fee ก็เรียกว่าถูกมากๆ แบบที่ใช้จ่ายกันโดยไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วนะครับ เปรียบเทียบกับ Ethereum ที่ยังมีคอขวดอยู่หลายจุดนะครับต้องต้องแบบระมัดระวังว่าเอ๊ะคุณโอนใน chain ไหน Layer หนึ่งหรือ Layer สอง แม้ว่าจะเป็น Layer สอง เองเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบอีกเร็วก็ไม่เท่ากันค่า fee ก็ไม่เท่ากันต้องมาดูเรื่องของรายละเอียดอะไรแบบนี้ผิดกับ Solana ตอนนี้นะครับที่ใครจะเข้ามาเขียนแอปมาพัฒนาอะไรใหม่ๆเนี่ยอยากทำอะไรตอนนี้ก็ทำได้เลย แล้วก็ตอบโจทย์ผู้ใช้งานได้ทันทีรวมถึงเรื่องภาษาที่ใช้นะครับตัวของ Rust เนี่ยก็ดูจะตอบโจทย์ แล้วก็เป็นมิตรต่อนักพัฒนามากกว่าด้วย แต่อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าอันนี้ก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องของความตื่นเต้นของ Solana หรือว่าเป็นความน่ากังวลของ Ethereum กันแน่นะครับที่ดูจะพัฒนาตามหลังเทรนด์หรือเปล่าในรอบนี้ เพราะว่ามีสถิติเพิ่มเติมนะครับว่านอกจาก Solana เองที่ดึงดูด Developer ใหม่ๆ ไปกว่า เจ็ดพันหกร้อย รายนั้นเนี่ยก็ยังมี chain Layer หนึ่งหลาย chain ที่ดึงดูดนักพัฒนาใหม่เป็นหลักพันนะครับ ทั้งตัวของ Aptos Base Bitcoin เองก็ด้วยนะครับ ไอ ซี พี เนี่ย Polkadot Polygon Starknet แล้วก็ Sui chain เหล่านี้ที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยก็ดึงดูดนักพัฒนาแล้วก็เม็ดเงินใหม่ๆ มากมายนะครับ ฉะนั้นไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าขาขึ้นของคริปโตรอบนี้นั้นเนี่ยเรื่องราวต่างๆ อาจพาคุณย้อนไปเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้ว ที่จะเป็นสมรภูมิของ chain Layer หนึ่งต่างๆ ที่จะขึ้นมาต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งอันดับ สอง รองจาก Bitcoin อีกครั้ง และเป็นปีที่ Ethereum นั้นถูกสั่นคลอนมากกว่าช่วงเวลาไหนๆ แล้วคุณล่ะคิดยังไงเชียร์เหรียญไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันนะครับ ส่วนวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Digital Asset Live เพื่อจะได้อัปเดตเทรนด์สินทรัพย์ใหม่ๆในโลกอนาคตกัน ส่วนใครต้องการสนับสนุนช่องนั้นตอนนี้ก็เปิดระบบ Membership ให้แล้วนะครับ ก็มี สอง แพ็กเกจด้วยกัน อันแรกก็คือเป็นการสนับสนุนเลี้ยงกาแฟให้กับทีมงานนะครับ ใครกดแพ็กเกจนี้เข้ามาก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อทีมงานจะได้มีกำลังใจในการคลอดคลิปใหม่ๆออกมาต่อไปนะครับ ส่วนอีกแพ็กเกจหนึ่งเนี่ยชื่อว่าห้องนักลงทุนนะครับมูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาท ก็จะเป็นในส่วนของ Content Research นะครับ ทั้ง Research ที่ไป Subscription มาจากต่างประเทศนะครับ มูลค่ารวมเป็นหลักแสนต่อปี รวมถึงอีกอันหนึ่งก็คือเป็นคลิปสัมภาษณ์พิเศษจากผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะครับ ที่คุณสามารถดูเต็มๆย้อนหลังได้ตลอดเวลา แต่อย่างไรก็ตามสำหรับใครที่มาจากช่อง Kim Property Live นะครับ แล้วก็อยู่ในห้องนักลงทุนตรงนั้นอยู่แล้ว แล้วสงสัยว่า เอ๊ะ ในห้องนักลงทุนของ Digital Asset นั้นจะมีอะไรแตกต่างกันไหม ก็ต้องบอกตรงๆว่าณตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้แตกต่างกันนะครับ อันนี้บอกไว้เป็นข้อมูลเพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่จ่ายเงินซ้ำซ้อนนะครับ ก็นั่นแหละครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการผจญภัยในโลก digital asset นะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ